สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพูดจาประสาช่างนะครับรายการดีๆจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่ปัจจุบันเราเรียกตัวเราเองว่า chula engineering นะครับแล้วก็มี motto ประจำคณะนะครับว่า Foundation Toward Innovation หรือการต่อยอดจากรากฐานที่มั่นคงกว่า 100 ปีไปสู่การร่วมสร้างสรรค์สังคมไทย สังคมแห่งนวัตกรรมครับวันนี้จะเป็นผมดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับเช่นเดิมนะฮะที่รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการและในช่วงเวลาที่เรายังอยู่ในภาวะวิกฤต covid-19 หรือ covid-19 เนี่ยนะครับนะในช่วงเกือบ1 เดือนที่ผ่านมารายการพูดจาประสาช่างของเรานะครับก็นำนวัตกรรมองค์ความรู้ นะครับประสบการณ์หรือแม้กระทั่งข้อคิดดีๆนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารจัดการโดยการเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับมาใช้ประกอบเพื่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือหรือใช้ในการร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขปัญหานะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคณาจารย์จะเป็นนักวิจัยที่คณะวิศวะจุฬาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแต่วันนี้นะครับพิเศษนะเพราะว่าจะเป็นน้องๆนิสิตครับที่เป็นตัวแทนนะครับที่มาพูดจาประสาช่างกับเราครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับรบกวน สองหนุ่มและหนึ่งสาวแนะนำตัวเองหน่อยครับเริ่มต้นเลยครับใครจะก่อนเลยครับ Lady First ไหม
สวัสดีครับ
ไทเกอร์เชิญก่อนเลยครับแนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อไทเกอร์นะครับ ก็เป็น coordinator ประจำทีม แล้วก็เป็น Full Stack Engineer ครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่3คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ
โอเคครับก็ปี3นะครับไทเกอร์วิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับอ่ะเอาสาวๆมาคั่นกลางแล้วกันลูกเชิญค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนวพรปานดีนะคะตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นปีที่3วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
อืมครับผม ซีกันไหมเนี่ยเป็นเพื่อนอยู่ภาคเดียวกันด้วยเนาะปี3เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคครับอีกหนึ่งหนุ่มครับ
สวัสดีครับชื่อชวินช่วงชัยชัชวาลครับชื่อตี้ครับ อยู่ปีสามวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เหมือนกันครับ
โอเคครับนะดังนั้นก็จะเป็น2หนุ่มกับ1สาวนะครับเป็นวิศวกรว่าที่วิศวกรคอมพิวเตอร์นะครับทีนี้เดี๋ยว ก่อนที่จะมาพูดคุยว่าพวกเราทำอะไรกันนะครับมีส่วนช่วยในเรื่องของ covid-19 ในมิติอะไรเนี่ยอยากถาม ความรู้สึกนิดหน่อยดีกว่าเป็นไงบ้างช่วงนี้ ฮะไม่ได้มามหาวิทยาลัยรู้สึกไงบ้างฮะไทเกอร์ฮะ
อ๋อ ก็คิดถึงเพื่อนคิดถึงคณาจารย์นะครับแล้วก็คิดถึง
อ๋อครับ
ทุกๆคนเลยครับครับ
โอ้โห ครับคิดถึงการสอบไหมฮะ ปิ่น <laughs> ปิ่นอยากรีบสอบเร็วๆนี้ไหมลูก
เออ
<laughs> ปิ่นเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้อ่านหนังสืออยู่บ้าน
ก็ดีค่ะเหมือนแบบว่าพอเรียนเป็นคลิปอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเหมือนแบบกอได้
โอ้โหศัพท์โบราณมากเลยนะมีกรอด้วย <laughs> นะก็สามารถที่จะดูย้อนหลังนะครับถ้าเป็นวิดีโอสมัยรุ่นอาจารย์นี่กรอกลับนะดูได้เนาะตี้ละครับเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวย้อนหลัง
ก็รู้สึกว่ามีทั้งความสบายมากขึ้นครับอย่างเช่น เราสามารถตื่นมา
อืม
ใกล้เวลาเรียนได้มากขึ้นครับแต่ว่า
อ๋อครับ
ก็มีความลำบากครับอย่างสมมุติว่ามี ปกติเรียนในห้องสามารถปรึกษาเพื่อนได้ครับตอนนี้เราก็จะยากขึ้นนิดนึงครับ
ครับผมอ่ะเอาละ ดังนั้นก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะนะครับนะแต่ก็ต้องทุกภาคส่วนก็ต้องร่วมกันปรับตัวไปพร้อมๆกันเอาละเดี๋ยวขออนุญาตมาพูดคุยกับพวกเรา3คนหน่อยดีกว่านะครับถึงโครงการนะครับที่พวกเราเนี่ยนะอยู่บ้านแต่ก็สละเวลามาเห็นว่าแวบมาทำงานร่วมกันตลอดเวลาเลยใช้เวลาอย่างจริงจังมากในการทำระบบสื่อสารหนึ่งเรื่องถูกไหมครับนะในการสื่อสารในการบริหารจัดการเรื่องข้อมูลไหน ช่วยเล่าให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้านฟังหน่อยครับ เอาเลยครับ
อืม ครับก็ของผมนะครับพอดีว่ามีอาจารย์โปรดปรานนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ ทางภาควิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับ ทักมาเมื่อประมาณปลายเดือนมีนาคมว่าเราสนใจที่จะทำเว็บโควิด
อืม
ช่วยเหลือโรงพยาบาลไหมซึ่งตอนที่ไทเกอร์เห็น
ครับ
message อะครับแบบแรกก็คือเราดีใจมากเพราะว่าดีใจที่อาจารย์ได้เห็นว่านิสิตเนี่ยก็มีความสามารถเพียงพอที่จะร่วมเข้ามา contribute หรือช่วยเหลือสังคมได้เหมือนกัน
ครับ
ครับซึ่งหลังจากที่ได้ยินจากอาจารย์โปรดปรานแล้วเนี่ยเราก็เลยลองติดต่อปรึกษาไปที่ทีมของเราอะครับ ว่า มีโปรเจกต์ตรงนี้มาสนใจมาร่วมช่วยกันทำไหมครับ
อืม ครับ ก็ไปเรียกว่าไป อินดิวหลอกล่อเพื่อนๆมา <laughs> นะหลอกล่อเพื่อนๆมานะครับอ่ะแล้ว
ครับ
ปิ่นกับตี้เป็นไงครับได้รับการติดต่อมาแล้วรู้หรือเปล่าตอนแรกว่าเขาจะให้มาช่วยทำอะไรเนี่ย
รู้ค่ะ
รู้ค่ะ
ว่าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับโควิด อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็คิดว่าน่าจะมีแบบ Impact ต่อสังคมดูมีประโยชน์ต่อประเทศชาติอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ โอ้โหดีมากนะตี้ก็เช่นเดียวกันเนาะถูกไหมครับ
ครับก็พอทราบรายละเอียดจากไทเกอร์ครับก็ คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่จะได้ทำงานใหญ่แล้วก็ได้สร้างประโยชน์ก็เลยตกลงมาร่วมครับ
ครับก็อาจารย์ก็ต้องขอตบมือแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับนะแล้วก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับที่อาจารย์ชอบที่ไทเกอร์พูดนะครับว่ารู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจที่
ครับ
เราในฐานะนิสิตหนึ่งคนเราก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมได้นะครับเอาละมาคุยกันต่อนิดนึงครับว่า ระบบสื่อสารเนี่ยนะครับคือเราทำเพื่อเชื่อมอะไรกับอะไรนะครับรบกวนช่วยเล่าที่มาที่ไปแล้วก็ อะไรนะโครงการที่เราทำเนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ครับก็ในโปรเจกต์ที่เราทำอะครับเป็น covid19.meticuly.com นะครับซึ่งโปรเจกต์เว็บนี้เนี่ยจะเป็นเว็บที่เอาไว้เชื่อมระหว่างคนที่มีศักยภาพในการผลิตของกับกลุ่มโรงพยาบาลกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องการของอันนี้คือคอนเซปต์หลักของตัวโปรเจกต์นี้เลยครับซึ่งเดิมเนี่ยตอนแรกเราทำเป็น
ครับ อืม
face shield
อืม
ก็คือเป็นการ matching ระหว่างคนที่สามารถผลิต face shield ได้กับคนที่ต้องการรับ face shield และหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมีไอเดียว่าถ้าเกิดเราขยายสเกลให้สามารถรับทั้ง face shield รับทั้ง PPE หรืออุปกรณ์อื่นๆ ที่จะเป็นประโยชน์กับบุคลากรทางการแพทย์ในการสู้โควิดได้เนี่ยเราจะทำยังไงดีหลังจากนั้นก็เลยเริ่มมีการ ปรับเริ่มมีการ transform โปรเจกต์เรามากขึ้นเรื่อยๆด้วยความร่วมมือของทุกคนภายในทีมครับ
ครับผมดังนั้นก็คือเราทำตัวเองเป็นแพลตฟอร์มเนาะถูกไหมครับนะเป็นตัวกลางที่เชื่อมระหว่างผู้ผลิต กับคนที่อยากใช้ ถูกไหมทำอย่างไรให้เขาเจอกันทีนี้เดี๋ยวถามปิ่นกับถามตี้นิดนึงแล้ว ข้อดีนะครับหรือตัวระบบที่เราเซตขึ้นมาเนี่ยนะระหว่างที่ทำจนถึงตอนนี้มันเริ่มใช้มาระดับหนึ่งแล้วเรามองว่ามันช่วยแก้ปัญหาอะไรได้เยอะไหมเริ่มที่ปิ่นก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะเหมือนว่าถ้าไม่มีแพลตฟอร์มของเราเนี้ยค่ะโรงพยาบาลอ่ะจะไม่รู้
ครับ
แนวทางลู่ทางที่จะมาติดต่อหาผู้ผลิต
อืม
ที่สามารถให้ ตัว supply กับเขาได้เงี้ยค่ะเหมือนแพลตฟอร์มเราก็เหมือนเป็นตัวกลางในการเอาผู้ผลิตกับ
อือหือ
โรงพยาบาลเนี่ย สามารถมาเจอกันได้ง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ
อื ม
ประมาณนี้
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีโรงพยาบาล request เข้ามาเยอะมากเหมือนกันค่ะ
เหรอจำนวนนี่ที่ request เข้ามานี่เยอะมากไหมลูกเราต้องมาช่วยอะไรบ้างเนี่ยอืม
ประมาณ ค่ะประมาณ200กว่าโรงพยาบาลค่ะ
โอ้โห200 กว่าโรงพยาบาลดังนั้นหมายความว่าถ้ามันไม่มีระบบหรือแพลตฟอร์มของเราเนี่ยนะ200โรงพยาบาลก็ไม่รู้จะไปหา
ณปัจจุบัน
ติดต่อใครถูกไหมครับผู้ผลิตก็บอกว่าเอ้ยฉันก็มีของนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะส่งต่อ ระหว่างกันอย่างไรเนาะนะครับนี่
ใช่ค่ะ
ถามตี้เพิ่มเติมนิดนึงครับนะฮะแล้วระหว่างที่เราใช้งานตัวนี้มาเนี่ยนะครับระหว่างเนี่ยทำจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะระบบตัวนี้มันเสถียรดีไหมมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อครับก็ ถือว่า มีพบปัญหาบ้างครับเล็กน้อยแต่ว่าก็ค่อยๆพัฒนาไปเป็นเฟสครับคือเราค่อยๆปล่อยทีละ ระบบ ก็ ถือว่าเสถียรดีครับเพราะว่าเราคอยตรวจสอบทีละระบบก่อนที่จะปล่อยออกไปตลอดครับ
อืมครับผมนะก็เรียกว่าตอนนี้จนถึงวันเนี้ยนะครับเรา จากวันที่เริ่ม launch โครงการหรือ launch ไอตัว ระบบของเราเนี่ยประมาณกี่สัปดาห์แล้วเนี่ย
ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ประมาณ
ประมาณ1
กว่าๆครับ
ครับประมาณเกือบ2สัปดาห์เนาะ นะแต่อย่างที่ปิ่นพูดมาเนี่ยก็ตอนนี้ก็มีโรงพยาบาลนะประมาณเกือบ200แล้วนะครับโหก็น่าจะช่วยเหลือสังคมนะครับแล้วก็ช่วยบรรเทาปัญหาในช่วงโควิด -19 นี้ได้เยอะทีเดียวนะครับอาจารย์ถามพวกเราต่อนิดนึงถามไทเกอร์ดีกว่านะครับไทเกอร์มองว่าอะไรคือความท้าทาย นะของโปรเจกต์นี้ครับ
อืมความท้าทายหลักๆอะครับที่ทุกคนในทีมพูดตรงกันคือเกี่ยวกับเรื่องเวลาครับ
ครับ
ก็ในส่วนของผมที่เป็น coordinator ครับ
อืม
ซึ่งจะต้องเห็นภาพรวมของทีมเรื่องเวลาเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในเรื่องของการ trade off ซึ่งจริงๆหลักของการ trade off อะครับคือหลักสำคัญหนึ่งในการ
อืม
ทำเลยในเคสเนี้ยครับพอเราเห็นจุดว่า จุดที่เรามีจำกัดคือเรื่องเวลาเราเลยต้องมองให้ออกว่าเราควรที่จะ
อืม
trade off อะไรยกตัวอย่างเช่น เรามีเวลาจำกัดฟีเจอร์ไหนที่จำเป็นที่ต้องใช้งานก่อนเพื่อให้โรงพยาบาลสามารถดำเนินงานต่อไปได้เราก็จะเลือกฟีเจอร์นั้นมาทำก่อนครับ
ครับ อือฮึอือฮึ
ซึ่งนอกจากในเรื่องของการจัด priority ของฟีเจอร์แล้วเนี่ย ลูกทีมของเราแต่ละคนนะครับก็มีภาระทางเรื่องการเรียนเพราะว่าทุกคนล้วนเป็นนิสิตกันหมดเราก็เลยจะต้องพิจารณาดีๆว่า
อืม
ฟีเจอร์ ในแต่ละ sprint เนี่ยมันมีความเหมาะสมต่อทุกคนที่สามารถจัดการได้โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อการเรียนแล้วหรือยังครับ
อืม
แล้วก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง เทคนิคอื่นๆ ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวให้ทีมปิ่นกับปี้ลองอธิบายดีกว่าครับว่าในระดับของแต่ละทีมที่บริหารจัดการเนี่ยเรามีหลักในการ trade off ยังไงบ้าง
อ่าครับผมก็ดังนั้นหนึ่งในความท้าทายสำคัญคือเวลานะเพราะว่า
ครับ ครับ
นะคือ ผู้ผลิตโรงงานโรงพยาบาลก็อยากจะใช้แล้วนะครับแต่ว่าเราก็มีเวลาในการพัฒนาระบบของเราเนี่ยจำกัดด้วยเนาะนะครับอ่ะปิ่นกตี้มีอะไรเสริมครับเชิญเลยครับ
ค่ะโดยในโปรเจกต์นี้นะคะหนูอยู่ในทีม web designer
ครับ
ค่ะเรื่องที่ท้าทายเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องเวลาโดยทางทีมดีไซน์เนี่ยจะต้อง
อืม
คิดว่าเราจะดีไซน์ยังไงให้มันเสร็จเร็วแล้วก็ออกมาดีค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เนี่ย dev ฝั่ง front-end เนี่ยสามารถไป dev ต่อได้ง่าย
อืมฮึ อืม
เนี่ยค่ะ
ครับดังนั้นก็ของครับ
แล้วก็
อ่ะต่อเลยลูกปิ่นค่ะ
โอเคค่ะก็มีการ ทำผ่านออนไลน์อย่างเดียวด้วยค่ะนี่ก็คือเป็นความท้าทายหนึ่ง
อืม เอออันนี้น่าสนใจเออเอาอาจารย์ว่าอันนี้ก็น่าสนใจก็คืออยู่กันคนละที่ถูกไหมครับนะแต่ว่าก็ทำออนไลน์ทั้งหมดนะครับโอเคเอออันนี้ท้าทายนี่อาจารย์มันก็ยังนั่งคิดอยู่นะว่าอย่างไรเราตอนทำนะครับตี้ครับ
เราจะไม่ได้เห็นหน้ากัน ใช่
ครับก็
เป็นไงบ้างครับ
ทางฝั่งผมจะมาเป็นตัวแทนจากทีม Front End ครับก็
ครับ
ความท้าทายที่คิดว่าเป็นเรื่องที่ยากอยู่ครับก็คือการที่ความต้องการของระบบครับเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอย่างอาทิตย์แรกที่เราเริ่มทำกันครับมีอุปกรณ์แค่ชิ้นเดียวก็คือ
อืม
Face Shield ฮะ
ครับ
ก็เราก็จะมีโครงสร้างของระบบแบบหนึ่ง
อืม
ทีนี้ในอาทิตย์ต่อมาก็เริ่มมีอุปกรณ์ใหม่ๆมาครับอย่าง PPE ครับที่เป็นชุดป้องกันแล้วก็
อืม ครับ
หรือในอนาคตก็เหมือนจะมีเพิ่มด้วยครับก็เลย หมายความว่าเราต้องคอยคิดล่วงหน้าไว้ก่อนครับว่า จะมี requirement ไหนบ้างไหมที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตเราก็ต้อง
อื ม
วางระบบให้มันรองรับไว้ครับเพื่อ ถ้ามีการเปลี่ยนเราจะเปลี่ยนได้ทันทีครับ
ครับดังนั้นก็ทำงานแข่งกับเวลานะทำออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็ต้องคิดเผื่อสำหรับอนาคตนะเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีชิ้นอุปกรณ์อื่นๆที่มีความต้องการเข้ามาเพิ่มขึ้นเนาะ ทีนี้ ดังนั้นกระบวนการทำงานของทีมพวกเราเนี่ยนะครับไหนเอาอีกสักทีฮะเราแบ่งหน้าที่กันอย่างไรนะ ครับเริ่มจากไทเกอร์ก่อนก็ได้ครับ
ครับ ก็อันนี้ภาพรวมอะครับตามหลักแล้วเราจะมีทีม
ครับ
front end ครับ back end แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือ
ครับ
web designer แล้วก็ infrastructure ครับ
ครับ
ในส่วนของ front end กับ web designer เดี๋ยวให้ปี้กับทีมอธิบายลองเล่าว่าหน้าที่ของเขาเป็นยังไงแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวส่วน
ครับ
back end กับ infra เดี๋ยวไทเกอร์อธิบายอีกทีนึง
โอเคครับเอาเลยครับ
ครับ
เริ่มจากปิ่นก่อนก็ได้ครับ
ค่ะเริ่มจาก web design นะคะหลังจากเราคุยกับอาจารย์แล้วก็รับ
ครับ
requirement มาแล้วเนี่ยเราก็มาดูว่าเราควรจะดีไซน์ตัวหน้าตาเว็บไซต์ยังไง
อือหืออือหือ
ค่ะแล้วก็แบบว่า flow ของ user แบบขั้นตอนลำดับการใช้งานของ user ควรจะเป็นขั้นตอนอย่างไรบ้าง
อืม
เนี่ยค่ะดูแล้วก็ดูพวก UX UI หลังจากนั้นพอเราดีไซน์เสร็จแล้วอ่ะทาง
อือหือ
web design ก็จะส่งงานต่อไปให้ทาง front end เพื่อไป dev ต่อไปค่ะอันนี้คือบทบาทของ
อ่า ครับ
web design
ครับผมก็จะส่งมาที่นี่แหละอีกหนึ่งหนุ่ม ครับ เป็นไงครับกระบวนการทำงานเราเป็นอย่างไรบ้าง
ครับผม
ครับตี้
ครับฝั่งผมก็จะดู Front End ครับก็คือส่วนหน้าเว็บไซต์ที่ User ใช้งานครับ
อือหือ
ก็ การทำงานก็ พอได้ดีไซน์มาเรียบร้อยครับก็แล้วก็ต้องดูฝั่ง Back End ด้วยครับก็คือข้อมูลที่ จะได้รับมาครับ
อืม
เราก็จะทำการแสดงผลข้อมูลครับ ส่วนการแบ่งงานในฝั่งผมก็จะ list เป็น task ของแต่ละ system ครับหลังจากนั้นก็คนในทีมก็คือสมัครใจทำอันไหนก็เข้าไปเลยครับเพราะว่า
ครับ
ปกติเราจะ ทำงานพร้อมกันตลอดฮะก็เลยคุยกันอยู่ตลอด
อืม ดังนั้นในทีมของตี้นะครับที่ช่วยตี้ทำเนี่ยมีประมาณมีเพื่อนๆอีกกี่คนครับ
มีรวมผมด้วยแล้วก็มี4คนครับ
4คนนะครับปิ่นแล้วครับมีเพื่อนๆช่วยปิ่นอีกกี่คนลูก
มี3คนค่ะรวมหนูแล้ว
โอ้โหนี่7คนแล้วนะครับเรารู้เรื่องของเรื่อง web design แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ Front End นะครับเดี๋ยวกลับมาที่ไทเกอร์ครับนะครับรบกวนไทเกอร์เล่าหน่อยครับ
ครับ ครับก็ต่อจาก Front End นะครับ Front End เนี่ยจะมีหน้าที่ในการแสดงผลหน้าเว็บสวยๆให้ user สามารถใช้งานได้
ครับครับ
ไปได้นะครับแล้วก็ในส่วนข้อมูลเนี่ยในส่วนข้อมูล Front End เนี่ยจะต้องดึงมาจากทาง Back End ซึ่ง Back End หลักๆเนี่ยหน้าที่คือการจัดเตรียมข้อมูลทั้งการเก็บข้อมูลจากผู้ใช้แล้วก็การ ประมวลผลแล้วส่งข้อมูลไปแสดงบนหน้าเว็บของทางฝั่ง Front End ครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีในส่วนของ Infrastructure ซึ่งหน้าที่ของ Infrastructure เนี่ยจะเป็นการนำ ระบบทั้งหมดทั้งฝั่ง Front End แล้วก็ฝั่ง Back End เนี่ยเอามาประกอบกันให้อยู่ใน เซิร์ฟเวอร์ที่สามารถใช้งานได้แล้วก็ รวมนอกจากนี้เนี่ยทีม Infra เนี่ยยังมีหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกในการ development เช่นการนำระบบทั้งหมดเนี่ยขึ้นไป test ในระบบที่เราเรียกว่า
อืม
staging ก่อนที่จะนำไปลงในระบบจริงครับ
ระบบจริงครับแล้วทีมที่เพื่อนๆที่ช่วยไทเกอร์นี่มีอีกหลายคนไหมลูก
นี่ครับก็ในส่วนของ Back End จะมี2คนครับแล้วก็ Infrastructure อีก1คนครับ
ครับ อือหือนะดังนั้นทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันนะก็มีเพื่อนๆมาร่วมกันเกือบๆโหลหนึ่งพอดี
ครับ
<laughs> นะ10กว่าคนพอดีนะครับก็จริงๆอาจารย์ชื่นชมมากนะครับเพราะว่าทำงานแข่งกับเวลาต้องทำออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็มันมี request อะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะเลยนะครับแล้วก็เป็นการฝึกงานนะอย่างจริงจังเนาะนะครับในการพัฒนาในการลองทำจริงๆนะทีนี้
ครับ
ถามต่อนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ ตัวเว็บเนี่ยมันขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับคือ covid19.meticuly.com เนาะถูกไหมครับนะก็ถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสนใจอยากไปดูผลงานนะครับอยากจะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลบอกว่าอยากมา request จังเลยก็เข้ามาที่ระบบนี้ได้นะครับ covid19.meticuly.com นะครับก็ search หานะครับบนหน้าเว็บของคณะวิศวะจุฬาก็ได้นะครับก็จะเจอนะครับถามต่อนิดนึงครับว่า ระหว่างที่ทำมาเนี่ยประมาณเกือบ2 week แล้วเนี่ย2สัปดาห์เนี่ยครับมีอะไรหนักใจไหมเจอปัญหาอะไรแบบหนักๆบ้าง ครับ
อืม ก็ ถ้าในฝั่งของผมที่ดูภาพรวมอะครับถามว่าเจออะไรหนักๆไหมอันนี้ต้องบอกว่าทีมเราเนี่ยโชคดีมากที่ทีมเราเคยทำงานสเกลใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่นรับน้องก้าวใหม่ยกตัวอย่างเช่นงาน
ครับ อืม
Open House ซึ่งงานพวกนี้เนี่ยมาเป็นงานสเกลมหาลัยซึ่งแน่นอนครับว่าทุกคน ล้วนได้เรียนรู้จาก
ครับ
ความผิดพลาดจากงานสเกลใหญ่ๆนั้นมาแล้วทุกคนได้เห็น
อืม
point ตรงกันแล้วเราร่วมกันปรับมาทุกงานนั่นก็เลยทำให้ถามว่ามีปัญหาใหญ่ๆไหมแน่นอนว่ามีครับแต่ว่า ทีมเราเนี่ย feedback กันเร็ว
อืม
เราก็เลยรีบแก้ปัญหาเพื่อให้เราสามารถทำงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
อ่ะครับผม
แล้วก็ในส่วนของทีมย่อยๆเดี๋ยวให้ตี้กับปิ่นอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม เป็นไงครับปิ่นกับตี้ครับ เจออะไรต้องแบบโอ้โหแก้เยอะๆไหมหรือนะครับอาจจะ มองไปคำถามต่อไปก็ได้นะครับว่าแล้วสิ่งที่ทีมคาดหวังจะให้เกิดขึ้น นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
ทางด้านทีม web design นะคะถ้าเป็นปัญหาใหญ่ๆคิดว่าไม่มีนะคะเพราะอย่างที่ไทเกอร์บอกว่าคือเรา feedback กันเร็วเงี้ยค่ะมีการคุยกัน
อือฮึ
ทุกวันเกือบทุกวันเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนมีอะไรที่คาดหวังให้เกิดขึ้นไหมสำหรับเว็บนี้ใช่ไหมคะ
อืมครับ
ค่ะ ก็แบบหวังว่าจะ เป็นประโยชน์ ให้กับประเทศชาติแล้วก็ทั้งตัวโรงพยาบาลแล้วก็ทางแพทย์เองอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับผม ขอบคุณครับปิ่นครับเดี๋ยวตี้ครับ
ครับฝั่งทางทีมผมก็มีปัญหาไม่เยอะครับส่วนใหญ่จะเป็นเวลาครับก็คือ บางทีอาจจะทำไม่ทันวันที่จะต้องปล่อยครับก็อาจจะต้องแลกด้วยเวลาเรียนบ้างครับในบาง
อืมครับ
อาทิตย์
ครับ
ครับส่วนสิ่งที่คาดหวังครับก็ ถ้าณตอนนี้นะครับอยากให้ระบบทำงานได้ปกติครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืม
แล้วก็อยากให้มันช่วย แก้ปัญหาความขาดแคลนของอุปกรณ์ช่วยให้มีการบริจาคมากขึ้นครับส่วนในอนาคตก็ หวังว่าในรูปแบบระบบที่เป็น ฝั่งที่ต้องการอุปกรณ์แล้วก็ฝั่งคนบริจาคครับก็อาจจะ
ครับ
อยากให้มันประยุกต์ในการทำแก้ปัญหาอื่นๆได้ด้วยครับ
ครับผมดังนั้นถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้นะครับรับชมมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับก็ระบบเนี้ยนะครับเป็นตัวเชื่อมนะฮะระหว่างผู้ผลิตนะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลนะที่มีความต้องการกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยในอนาคตที่น้องๆเขาอาจจะฝากกันไว้เนี่ยนะครับก็คือถ้าเรามีจิต นะครับนะที่อยากมีจิตอาสาอยากจะร่วมบริจาคเนี่ยนะครับก็น่าจะช่วยเชื่อมต่อในส่วนนี้ได้ด้วยนะครับก็เยี่ยมชมที่เว็บไซต์หรือ Facebook ที่คณะวิศวะจุฬานะครับหรือเข้าไปเยี่ยมชมที่เว็บไซต์นะครับก็ covid19.meticuly.com นะครับก็ไปชมผลงานนะครับของน้องๆได้เมื่อกี้ผมกดเข้าไปดูมาเหมือนกันอาจารย์กดเข้าไปดูมาเหมือนกันนะครับแหมหน้าตาสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ข้างในนั้นรู้สึกมีชิ้นงาน6ชิ้นเลยนะตอนนี้นะครับนะที่อยู่ข้างในนะครับที่เราเป็นสะพานเชื่อมนะครับเป็นตัวเชื่อมต่อทีนี้อีกสักคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับว่า ความ คาดหวังนะครับหรือแนวทางที่พัฒนาต่อยอดในอนาคตครับนะ ไทเกอร์เล็งอะไรไว้บ้างอยากพัฒนาต่ออย่างไรบ้างครับกับระบบนี้ครับ
อืม ก็ พัฒนาให้สามารถ รับได้ทุกอุปกรณ์แล้วก็เป็นศูนย์รวมของการบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลนะครับแล้วก็เพราะว่าเนื่องจากว่า ตอนนี้เนี่ยก็น่าจะมีความต้องการที่จะใช้งานเยอะเราก็คาดหวังว่า จะสามารถช่วยเหลือโรงพยาบาลได้ดีครับแล้วก็รวมถึง นอกเหนือจากที่เป็นภาพชัดนะครับว่าเราได้พัฒนา เว็บที่ช่วยโรงพยาบาลแล้วอีกภาพหนึ่งที่ผมดีใจมากที่ได้เห็นคือการที่เราได้เห็นทุกคนที่มี skill ด้านต่างๆนอกเหนือจากทางด้านการแพทย์
อืม
ทั้งด้านวิศวกรรมทุกสาแทบทุกสาขาครับเข้ามาร่วมช่วยกันแก้ไขวิกฤตซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่ดีมากๆแล้วก็สื่อถึงการทำงาน ในยุค 4.0 ได้ดีครับ
ครับ
ครับ
ก็นะต้องชื่นชมจริงๆนะครับสำหรับน้องๆ3คนนะโอ้โหยังอยู่ปี3อยู่เลยนะครับแต่ว่านะมีแนวคิดนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยโลกยุคอนาคตนี่แหละครับนะนี่คือรูปแบบของการทำงานนะคือการทำงานเป็นทีมการทำงานที่มันมี เชื่อมโยงนะครับระหว่างความสามารถที่หลากหลายกันนะครับนี่อาจารย์กดเข้าไปดูนะครับนะมีตั้งแต่ 3D มี Face Shield ใช่ไหมครับมีเรื่องชุดเนาะถูกไหมครับเพราะว่าที่คณะวิศวะจุฬาเนี่ยนะครับเราก็ทำเรื่องนี้ด้วยนะครับทั้งทดสอบนะ Face Shield ก็มีออกแบบนะครับให้บริจาคด้วยมีเรื่องของrespirator นะมีเรื่องไอ้ sterile นะทำฆ่าเชื้อโรคด้วย UVC ด้วย
ครับ
นะครับมี hand free door opener นะก็คือเป็นตัวเปิดประตูโดยที่ไม่ต้องใช้มือเนาะนะเพราะมือไม้ของเรานี่ก็นะติดเชื้อโรคได้นะครับมีหน้ากากใช่ไหมครับมี
ครับ
verification นะ verify แล้วก็มีตัวชุดหรือเปล่าครับเป็น air purifying respiration นะอยู่ในระบบของเรานะครับ
ใช่ครับ
เอาละ เวลาผ่านเหลือเวลาอีกประมาณ 2-3 นาทีนะครับอยากให้ คุยเรื่องอีกมุมหนึ่งดีกว่านะครับ ตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับเป็นไงบ้างระบบที่จุฬาที่คณะวิศวะจุฬาเรา พัฒนาขึ้นมาเป็นไงบ้างใช้ได้ไหมลูกโอเคไหม นะถามปิ่นดีกว่า
ค่ะก็เรียนออนไลน์คุณครูเขาใช้แพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มอะเนาะค่ะ
ครับ
เช่นแบบว่า Microsoft Teams Zoom อะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่การส่งงานเนี่ยก็จะอยู่ใน
ครับ
MyCourseVille
ครับ
นะคะที่คณะวิศวะเราก็ใช้กันมาตั้งนานแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ดู playlist ดูอะไรเงี้ยก็ใช้ MyCourseVille ค่ะซึ่ง ก็ ชอบค่ะคือ MyCourseVille มีบทบาทมากขึ้นนะคะในสถานการณ์แบบนี้
อือหือครับผมถามตี้ต่อหน่อยดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างมันพอต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านเนี่ยมันทำให้เราขี้เกียจมากขึ้นไหมหรือแบบเวลาจะสอบนะเครียดกว่าเดิมหรือเปล่า หรือดีขึ้นกว่าเดิม
ผมมองว่าจริงๆแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่า น่าจะเป็นเรื่อง ผมสังเกตว่ามีเพื่อนๆบางคนครับที่อาจจะไม่ทันได้เตรียมตัว ในการเรียนออนไลน์ที่บ้านครับก็
อืม
อย่าง ลาสอบอะไรอย่างนี้ครับก็จะต้องเปิดกล้องบางคนก็แบบว่ายังไม่ได้มีอุปกรณ์กล้องหรือว่าไมโครโฟน
อื ม ครับ
เตรียมพร้อมไปครับหรือว่า บางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ network ครับคือ
อืม
อาจจะมีเสียงขาดบ้างหรือว่ามีหลุดบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับผมนะก็เป็น
แต่ผมมองว่าระบบของ
อ่า
คณะหรืออาจารย์ที่เตรียมไว้ก็ถือว่าใช้ได้ดีครับ
ครับผมนั่นก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เราก็พยายามช่วยเนาะนะเพื่อนๆช่วย น้องๆนิสิตในส่วนนี้นะครับทั้งให้อะไรนะอินเทอร์เน็ต เนาะแล้วก็มีอุปกรณ์ที่สามารถที่จะ หยิบยืมได้นะครับเอาละ สุดท้ายแล้วครับไทเกอร์ครับรบกวนเป็นตัวแทนเพื่อนๆนะฮะฝากอะไรสั้นๆปิดท้ายรายการหน่อยครับ
ครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทั้งคณะแพทย์แล้วก็ทั้งทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับ เราจะรอดไปด้วยกันนะฮะแล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ขอขอบคุณประชาชนทุกคนด้วยเพราะว่าท่านก็เป็นคนจ่ายภาษีเพื่อให้เรามีสถานที่เรียนในทุกวันนี้แล้วก็อยากจะฝากเกี่ยวกับเรื่องการเรียนว่า ถึงแม้ว่าการเรียนในห้องเรียนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับแต่ว่า ในการที่เรามาทำงานแบบนี้เนี่ยและด้วยผลงานนี้ซึ่งน่าจะเป็นประจักษ์ว่ามีคุณภาพสูงเนี่ยเราได้เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งว่าการเรียนรู้นอกเหนือจากห้องเรียนคือการเรียนรู้นอกห้องเรียนผ่านการทำงานจริงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันครับอาจารย์
อือหือ
ครับ
ครับ
แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ขอให้ มีแต่ความโชคดีนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับว่าวันนี้ดร.โอคุยกับน้องๆปี3เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าทั้ง3คนนะครับแล้วก็ทีมที่ร่วมกัน develop สิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยเพิ่งอยู่ปี3เองนะครับแล้วก็มีความคิดนะครับมีจิตอาสามีจิตใจที่ดีงามนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบบอย่างที่ดีแล้วกันนะครับของเยาวชนคนรุ่นใหม่ของประเทศไทยครับแล้วก็คาดหวังนะฮะว่าเราจะมีเรื่องดีๆนะครับนวัตกรรมองค์ความรู้แล้วก็สิ่งดีๆจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มานำเสนอนะครับผ่านรายการพูดจาประสาช่างตลอดไปเรื่อยๆครับวันนี้ ผมดร.พิสุทธิ์ เพียรมนกุลนะครับน้องไทเกอร์น้องปิ่นแล้วก็น้องตี้นะครับขอลาทุกท่านไปก่อนครับกลับมาพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าวันนี้สวัสดีครับ